สวัสดีครับเพื่อนๆเช้าๆนี้มาดูป่าผสมผสาน ป่าสามอย่างที่เราปลูกนะครับ ดูตอนเช้าก็เชิงคือกันครับ แต่ตอนกลางวัน ตอนบ่ายดูไม่ได้เลยครับเหี่ยว แดดมันเผา น้ำก็ไม่ได้ลดครับน้ำเหลือน้อย ดูครับตอนเช้าก็ยังดูสดชื่นดีขั้น ตอนเช้าก็ตอนเย็นแต่ตอนบ่ายโอ้เหี่ยวละงอบเลย แล้วกี่ทำไงฝน ตอนนี้รอฝนอยู่ครับฝนไม่ตกจากที่ ดูครับนี่มะม่วง ป่าสามอย่างครับป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง อันนี้ก็เป็นพยุง พยุงสี่ปีครับไม้ซักก็มีขนาดซักยังเหี่ยวเลยครับนี่ ดูซักเท่านี้ นะตอนเช้ายอดยังเหี่ยวเลย นะครับดูภายในป่าครับ นี่ครับรอบนอก รอบนอกชายป่า อันนี้จะเป็นไม้ผลครับ ผสมผสาน ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างครับ ดูครับตอนเช้าตอนเช้านี่ก็พอดูได้เยอะ แต่ตอนบ่ายตอนกลางวันนี่โว้ย แดดร้อน เหี่ยวเลยครับ นี่ครับมาดู นี่ครับอันนี้นี่บริเวณรอบนอกอันนี้ปลูกเพิ่มเติมที่หลังครับ ดูครับนี่ นี่ตอนตอนเช้านี่ขนาด ยอดซักยังไม่หายเหี่ยวดีเลยครับ นี่ครับอันนี้ก็บริเวณ ภายในป่านะครับ